อุบัติเหตุ ผลกรรม หรือคำสาบาน ฉากสุดท้ายที่ปลิดชีวิตนักร้องดัง เบื้องหลังคือสิ่งใดกันแน่ หลายเดือนก่อนเราได้นำเสนอคลิปที่ชื่อว่าเขาตายเพราะใบสั่งฆ่าหรือว่าอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นเรื่องย้อนรอยข่าวดังว่าด้วยการจากไปก่อนวัยอันควร ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของวงการลูกทุ่งไทย ผู้มีเอกลักษณ์น้ำเสียงหวานลูกเอื้อนอ้อน ศรคีรีศรีประจวบ ผู้สร้างผลงานเพลงไว้ไม่มากนักแค่ราวๆสามสิบสี่เพลง แต่กลายเป็นเพลงดังอมตะที่แฟนเพลงรู้จักแทบทุกเพลง เช่น น้ำท่วม หนาวลมที่เรณู ตะวันรอนที่หนองหาน มนรักแม่กลอง ลานรักลั่นทม รักแล้งเดือนห้า พอหรือยัง วาสนาพี่น้อย แม่ค้าตาคมเป็นต้น คลิปนั้นเป็นการเล่าประวัติชีวิตและปมการเสียชีวิต โดยตั้งข้อสังเกตว่ามีความเป็นไปได้ ทั้งว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอุบัติเหตุตามธรรมชาติ หรืออาจมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ตามที่มีปัจจัยแวดล้อมประกอบ ท่านใดยังไม่ได้รับชมรับฟังก็สามารถตามไปฟังย้อนหลังได้เลยนะครับ มีเกร็ดและแง่มุมที่น่าสนใจทีเดียว คลิปนี้ก็เช่นกันครับ เราได้ข้อมูลในเรื่องปมการเสียชีวิตของดาวรุ่งพุ่งแรงในอดีตมาเพิ่มเติม จากคอลัมน์ที่ชื่อว่าเก็บอดีตมาติดดาว เขียนโดยติ๊กตระกูลโตในนิตยสารราชาเสียงทองนะครับ เห็นว่ามีความน่าสนใจและหาอ่านได้ยาก เลยขอหยิบมานำเสนอเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วเพื่อให้เห็นแง่มุมที่กว้างออกไปอีก และยังมีเกร็ดบางอย่างที่เราไม่เคยทราบ รวมๆแล้วเห็นว่าเป็นสีสันที่น่าบันทึกไว้ จึงนำมาเล่าต่อครับ ก่อนจะเริ่มเรื่องต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าเราเป็นเพียงคนรุ่นหลังเกิดไม่ทันเหตุการณ์และข่าวสารในยุคนั้น จึงทำได้เพียงเล่าไปตามที่มีข้อมูลระบุไว้ ตามที่มีผู้เล่าหรือเขียนไว้ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อความส่วนใดส่วนหนึ่ง สร้างความไม่พอใจ ก็ขอให้ทราบว่าไม่ใช่เจตนาของเรานะครับ เป็นแต่เพียงการเล่าตามคำพูดตามข้อเขียนของผู้เขียนเท่านั้น อันหนึ่งหลังจากได้รับฟังแล้ว แต่ละคนย่อมต้องใช้วิจารณญาณและเหตุผลของตนมาพิจารณาประกอบด้วยอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเชื่อเลย หรือใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ คุณติ๊กตระกูลโตเล่าเรื่องของศรคีรีศรีประจวบไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ คงจะมีน้อยคนที่จะรู้ว่าศรคีรีศรีประจวบไม่ใช่เป็นคนประจวบคีรีขันธ์แต่เขาได้ชื่อว่าศรคีรีศรีประจวบเพราะผู้ว่าประจวบในสมัยนั้นที่ชื่อประหยัดสมานมิตรเป็นคนตั้งให้ เพราะศรคีรีได้หนีหน่ายถิ่นฐานเดิมอัมพวา สมุทรสงคราม เพราะเบื่อหน่ายงานขึ้นตาลไปเป็นคนงานไดหญ้าไร่สับปะรดที่ปราณบุรีในประจวบคีรีขันธ์และที่นั่นแหละคือที่จุติ ที่ปราณบุรีมีค่ายทหารทพสองซึ่งในยุคนั้นทหารนำการเมืองการปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อดึงมวลชนไม่ให้ไปหลงกลคอมมิวนิสต์นั้นเป็นหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของค่ายแน่นอนการเข้ามวลชนดนตรีย่อมเป็นสื่อนำที่ดีวงดนตรีศรีเมืองปราณจากการนำของพันเอกแชล่มผู้สารและโดยการควบคุมของจ่าสิบเอกนิกรม่วงมณีจึงเป็นหน้าที่นำทำการซ้อมกันที่ไร่สับปะรดที่บ้านห้วยขวางปราณบุรีใกล้ๆกับที่ศรคีรีไดย่าอยู่นั่นแหละและก็ทุกเย็นจะเห็นหนุ่มใหญ่วัยใกล้สี่สิบที่นุ่งกางเกงขาก๊วยผ้าขาวม้าคาดหัวแบกจอบมายืนดูการซ้อมของวงดนตรีศรีเมืองปราณเป็นประจำแล้วก็ในวันรุ่งขึ้นหนุ่มใหญ่หน้าเรือบทที่คนคุ้นเคยเรียกว่าน้อยก็อดทนต่อเรื่องเพลงไม่ไหวเขาวางจอบแล้วขอขึ้นร้องเพลงด้วยโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนฤทัยเพลงดังของทูลทองใจในยุคนั้นได้พลิ้วลอยออกมาจากน้ำเสียงของหนุ่มใหญ่ที่ชื่อน้อยและเสียงของเขาก็ละห้อยโหยหวนมากกว่าและนั่นก็คือที่มาของการได้เป็นนักร้องใหม่ประจำวงศรคีรีศรีประจวบหลังจากเสร็จกิจการดายย่าจะต้องมาตระเวนตามวงลงแสดงและก็ร้องเพลงแนวทูลทองใจไปทุกหนทุกแห่งในละแวกนั้นจนไปจบที่หน้าศาลากลางจังหวัดเมื่อผู้ว่าประหยัดเรียกพบแล้วตั้งชื่อให้ใหม่ว่าศรคีรีศรีประจวบจากขึ้นตาลดายามาเป็นนักร้องทำให้ได้เจอมิตรผู้มีรสนิยมเดียวกันที่ชื่อว่าวิจิตรไพบูลย์ซึ่งตั้งร้านซ่อมวิทยุอยู่ที่ตลาดสามร้อยยอดเขาชอบเสียงเพลงของสุรพลสมบัติเจริญเป็นชีวิตจิตใจศรคีรีกับวิจิตรจึงได้รวมหัวกันคิดที่จะบันทึกเสียงอัดเพลงด้วยการเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเข้าไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์ของครูไพบูลย์บุตรขันและขอเพลงจากท่านซึ่งรายละเอียดตรงนี้ Huadee Channel เราได้เล่าไปในหลายคลิปแล้วนะครับจึงไม่ขอเล่าซ้ำในที่นี้หลังจากได้เพลงจากครูไพบูลย์บุตรขันประเดิมสี่เพลงด้วยกันคือเพลงบุพเพสันนิวาสแม่ค้าตาคมน้ำท่วมและเพลงล็อตนี้ก็กระหึ่มขึ้นรับเหตุการณ์วาตภัยที่แหลมตะลุมพุกแต่ว่ากว่าเพลงจะดังและกระหึ่มขึ้นมาก็เล่นเอาใจหายใจคว่ำเกือบจะต้องกลับไปไดย่าไร่สับปะรดอยู่หลายครั้งเพราะหลังจากบันทึกเสียงแล้วก็จะต้องไปหาสถานีวิทยุเปิดศรคีรีและคณะได้เช่าเวลาของสถานีวิทยุยานเกราะวันละครึ่งชั่วโมงเพื่อเปิดเพลงชุดนี้เปิดกันมาตั้ง สี่ห้า เดือนแล้วงานวงงานเพลงก็ยังเงียบฉี่จนหมดงบหมดกำลังใจทดท้อเตรียมถอยทัพกลับกันแล้วบังเอิญผู้จัดการรายการที่ชื่อสัมพันธ์เห็นว่าเพลงดีน่าจะมีความหวังน่าจะลองต่ออีกสักเดือนสองเดือนจึงได้ขายสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเช่าเวลาสถานีต่อไปและการก็เป็นเช่นนั้นจริงๆหลังจากเปิดเพลงต่อไปเจ้าภาพก็เริ่มเคลื่อนไหวติดต่องานเข้ามาวงศรคีรีศรีประจวบจึงพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาทันทีเมื่อมีงานเข้ามาทุกอย่างก็ลงตัวเนื่องจากความนุ่มแน่นพริ้วไหวไพเราะของน้ำเสียงของศรคีรีศรีประจวบเป็นทุนเดิมเพิ่มด้วยบทเพลงที่มากด้วยคุณภาพของครูไพบูลย์บุตรขันทำให้ความเป็นศรคีรีมีแต่ดีวันดีคืน จนยืนได้เต็มตัวแต่แล้วในขณะที่ชื่อเสียงของศรคีรีกำลังไต่ระดับขึ้นสู่ขีดสูงสุดก็มีความมัวสัวเข้ามาครอบงำวิจิตรหรือจิไพบูลย์เพื่อนผู้เกื้อหนุนศรคีรีมาตั้งแต่แรกเพราะหลงไหลในเสียงเพลงจนตัวเขาเองก็ได้เข้าบันทึกเสียงตามไปด้วยโดยใช้ชื่อนักร้องว่าวิจิตรศรีประจวบได้เกิดขัดข้องในความเป็นศรคีรีที่ไม่เหมือนเดิมหลังจากที่เขาดังแล้วเงินทองที่หยิบยืมกันมาเมื่อหาได้ก็ไม่จัดการปล่อยคาราคาซังเมื่อทวงถามก็เอาแต่อารมณ์ผลสุดท้ายก็ต้องแยกวงเมื่อแยกวงอุปกรณ์ของใช้นักแสดงและหางเครื่องก็ต้องแยกตามทำให้ความขัดข้องหมองใจที่มีอยู่เดิมกลับทวีคูณขึ้นแถมยังมีความกรุ่นใจที่แย่งกันเป็นขวัญใจแม่ยอดเทพีแฟนเพลงเรื่องจึงไปจบที่ไร่สับปะรดสามร้อยยอดในขณะที่วงวิจิตรไพบูลย์กำลังอุ่นเครื่องซ้อมวงอยู่จอยเชื้อชาติได้เอา เอ็ม สิบหก ไปสาดใส่ปลิดชีวิตวิจิตรไพบูลย์และสมาชิกร่วมวงรวมห้าชีวิตด้วยกันตามที่มีข่าวดังนี้เกิดข่าวใหญ่ครึกโครมพาดหน้าหนึ่งต่อกันหลายสัปดาห์ก็คือข่าวนายวิจิตรถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับพวกรวมสี่คนในจำนวนนี้มีนักร้องชายหญิงที่ในข่าวระบุว่าตายอย่างทารุณและเป็นการเรียกยิงทิ้งทีละคนชื่อของศรคีรีจึงเข้าไปพัวพันคดีสังหารคนในวงการเดียวกันแต่เขาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐช่วงวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ระบุว่ากรณีนายวิจิตร เลิศศิลปวิทยาหัวหน้าวงดนตรีจิตรไพบูลย์กับนักร้องสาวในคณะถูกกลุ่มมือปืนลอบยิงถูกกลุ่มมือปืนลอบยิงตายที่ไร่ในปราณบุรีขณะกลับจากซ้อมร้องเพลงและผลการสอบสวนปรากฏว่าศรคีรีศรีประจวบนักร้องลูกทุ่งพัวพันอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายจอยเชื้อชาตินายสถานีรถเมล์บขสกับพวกอีกสามคนในฐานะผู้ต้องสงสัยในการสังหารหมู่ครั้งนี้ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมศรคีรีศรีประจวบได้รุดเข้าพบพลตำรวจตรีวิเชียร แสงแก้วเพื่อให้ปากคำหลังจากให้ปากคำเสร็จสิ้นศรคีรีเผยกับไทยรัฐว่าที่มาพบตำรวจครั้งนี้เพราะพลตำรวจตรีวิเชียร แสงแก้วเรียกมาสอบสวนเกี่ยวกับคดียิงทิ้งห้านักร้องตายหมู่สี่และบาดเจ็บหนึ่งคนศรคีรียืนยันว่าไม่ได้วิตกกังวลหรือสะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดที่ถูกสงสัยว่าจะมีส่วนพัวพันในการฆ่าหมู่ครั้งนี้เพราะตัวเองบริสุทธิ์ไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการตายของนายวิจิตรหรือนักร้องแต่อย่างใดแม้จะเคยรู้จักกับนายวิจิตรมาก่อนก็ตามพร้อมทั้งยืนยันว่าเงินที่ใช้ในการตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองไม่ได้นำเงินของนายวิจิตรมาใช้แต่อย่างใดเมื่อทุกคนพุ่งเป้าไปที่ศรคีรีศรีประจวบจ่าสิบเอกนิกรม่วงมณีอดีตลูกพี่ศรคีรีที่คุมวงศรีเมืองปราณจึงได้นำศรคีรีศรีประจวบไปสาบานที่วัดพระแก้วโดยมีใจความว่าการนี้ผมไม่ได้กระทำและรู้เห็นถ้าไม่เป็นจริงขอให้ผมมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันสามวันนั่นก็คือคำสาบานที่ศรคีรีศรีประจวบได้ให้ไว้ต่อหน้าพระแก้วมรกตพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราหลังจากให้คำสาบานไม่ทันครบเจ็ดวันดีศรคีรีศรีประจวบก็ตระเวนเดินทางไปแสดงสายเหนือและกลางดึกของวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพัน พันห้าร้อยสิบห้า ขณะที่ศรคีรีศรีประจวบกำลังนั่งรถกลับจากการแสดงดนตรีที่วัดพระธาตุอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพเพื่อเปิดทำการแสดงที่วัดภาษีเอกมัยในตอนค่ำของวันถัดไปก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อรถของเขาแล่นมาถึงช่วงบริเวณถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่ สี่สี่แปดถึงสี่สี่เก้า ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นเวลาราวๆตีหนึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ปรากฏว่ามีรถซุงบรรทุกไม้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงและเกิดอุบัติเหตุขึ้นไปทับรถของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังรถของศรคีรีถูกรถซุงบรรทุกไม้ทับพังยับเยินเขาเสียชีวิตคาที่พร้อมกับลูกวงอีกสองคนในมือของเขากำงูก้นขบตายคามืออยู่ตัวหนึ่งซึ่งยังเป็นปริศนาของคนในวงการมาจนปัจจุบันนี้ว่าศรคีรีศรีประจวบจบชีวิตเพราะอะไรงูรถคว่ำหรือคำสาบานหรือว่าเป็นผลกรรมที่เขาทำไว้จะอย่างไรก็คงเป็นอนุสติเตือนใจเราท่านได้เป็นอย่างดีนะครับคอลัมน์ของคุณติ๊กตระกูลโตเขียนไว้เพียงเท่านี้นะครับแง่มุมที่ได้เพิ่มเติมจากคลิปนี้ก็คือในการตายนั้นในมือของนักร้องกำงูก้นขบไว้ตัวหนึ่งด้วยก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับเรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปและทุกวันนี้ก็คงไม่มีประโยชน์อันใดที่จะไปรื้อฟื้นหรือคาดเดาเพื่อหาคำตอบเราเพียงแต่นำมาเล่าเป็นสีสันเพื่อย้อนรอยเพื่อบันทึกตำนานไว้เท่านั้นนะครับที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้ก็คือการได้เสพได้ลิ้มรสบทเพลงหวานซึ้งได้ฟังเพลงของนักร้องที่เราชอบจากน้ำเสียงที่ไพเราะของเขาก็ถือว่าเป็นรสทิพย์ของชีวิตที่จะได้ลิ้มแล้วนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาแง่มุมที่น่าสนใจแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ